ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการใช้งานเกี่ยวกับมุ้งกันแมลงม่านกัน UV และก็วิธีการเปิดหน้าต่างนะครับว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆยังไงนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดู บานจริงได้เลยนะครับ ด้านบนนะครับ ก็คือม่านกัน UV ส่วนข้างล่างนะครับตะขอเนี่ยก็คือมุ้งกันแมลง วิธีการใช้งานลูกค้าหลายท่านอาจจะคิดว่าดึงลงได้เลยจริงๆคือผิดนะครับให้สังเกตนิดนึงครับจะมีที่บีบอยู่ด้านข้างนะครับ เราก็บีบ เลื่อนลงมานะครับบีบเลื่อนลงมา อันนี้ม่านกันแสงแดดคือม่านกัน UV ไว้ใช้สำหรับเดินทาง ทีแดดร้อนนะครับขับรถไปแดดร้อนแล้วก็เลือกเปิดปิดได้นะครับ กรณีที่เราไปถึงที่พักแล้วอากาศดีเราอยากจะรับลมเปิดหน้าต่างทำไง สังเกตนะครับตรงก้านที่เปิดหน้าต่างนะครับ จะมีปุ่มเล็กๆนะครับ กล้องซูมเข้ามานะครับเห็นไหมครับปุ่มให้กดนะครับกดแล้วก็ยกขึ้น หน้าต่างทุกบานจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ จะมีทั้งหมด3จุดนะครับที่ล็อก เสร็จปุ๊บดันได้เลยนะครับ เมื่อกี้เราเป็นไงพออากาศดีเสร็จปุ๊บ แต่เรากลัวแมลงแมลงทำไง ล็อกครับ ดันลงมาให้สุดนะครับม่านกัน UV ให้ล็อกเข้ากับมุ้งกันแมลงแล้วดึงขึ้น เนี่ยครับ แค่นี้คุณก็ได้รับอากาศ สดชื่นนะครับบวกกับแมลงก็ไม่มีเข้ามาในรถได้นะครับวิธีการถ้ากรณีที่แบบว่าเราจะปิดหน้าต่างนะจะนอนตอนคืนหรือว่าเราจะใช้แอร์หรือว่าเราเดินทางเนี่ย นี่ครับ สังเกตง่ายๆครับกิฟ บีบปุ๊บ เก็บม่านกันแมลงนะครับ ดึงหน้าต่างดึงเข้ามาได้เลย นะหมุนล็อกอันนี้เราล็อกเราไม่ต้องกดปุ่มแล้วหมุนล็อก หมุนล็อก เรียบร้อยครับผม เดินทางต่อได้ครับหรือว่าจะทำกิจกรรม แม้กระทั่งนอนหรือว่าความเป็นส่วนตัว ได้เลยครับผม เรียบร้อยครับก็ฝากไปด้วยนะครับทริคดีๆในการใช้งานรถบ้านพบกันใหม่คลิปหน้าครับ